สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้าก็มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่8เดือน8 2565เนาะจ้าวันจันทร์กับแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า แต่ว่าก่อนสิไปรับชมแนวทางนิเคอิวันที่8เนาะจ้าก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนเนาะจ้าแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายของวันที่5จ้าผลสรุปจ้ารอบเช้าเนาะจ้าจอยให้เด่นอยู่ที่09รูด ผลของรอบเช้าจ้าบน187 2ตัวล่างออก67ลุดไปเนาะจ้าโอ้โหรอบเช้าให้รอบเช้ากะให้รอบบ่ายกะมารอบเช้าเนาะจ้า67รอบบ่ายจ้า65รูดผลของรอบบ่ายจ้าบน587 87ลุดไปเนาะจ้า รอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือตัวเดียวกันเลยเนาะจ้า87 87จ้า2ตัวล่างรอบบ่ายออก67 67กะจับคู่เข่าตรงๆเนาะจ้าเนาะพี่ FC จ้าโอ้โหวันศุกร์ได้เฮเนาะจ้าวันศุกร์นี่มาตรงๆอีกแล้วเนาะจ้าตัวเน้นๆเนาะจ้า67จ้ารอบบ่ายเด่น6รูด6มาเนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายจ้า58เนาะจ้า58ก็มาเน้นๆเนาะจ้าเนาะพี่ FC จ้ารอบบ่ายเนาะจ้า58แบบ ตรงๆเน้นๆเนาะจ้า58เนาะจ้ามาอยู่ในหลักร้อยหลักสิบเนาะจ้าเด่นหารูดหากะเข่าเนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายจ้าโอ้โหขาดอีกตัวเดียวเนาะจ้า ถ้า ขาดอีกตัวเดียวเนาะจ้า3ตัวบนเนาะจ้านิวีเนาะจ้าวันศุกร์นิวีรอบเช้าเนาะจ้าเข้าไปที่0770เนาะจ้าถ้าจำบ่ผิดเนาะจ้าก็ยินดีกับ FC ที่นำแนวทางนิเคอิไปเป็นผลของนิวีเนาะจ้า ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามหุ้นนิเคอิกับแอดจอยเนาะจ้าวันที่5วันศุกร์วันสุดท้ายนี่ก็ถือว่าได้เฮเนาะจ้ามารอบบ่ายตรงๆเน้นๆจ้า67จ้า สำหรับนิเคอิเช้าบ่ายวันที่8เดือน8เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดหม่องใดแอดจอยกราบขอโทษขออภัย PPFC ไว้ด้วยจ้าเอาถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้าสำหรับรอบเช้ามื้อนี้จ้าจอยให้เด่นอยู่ที่8 7รอบเช้ามื้อนี้8 7รูดจ้า8มี81 82 85 86 89 เด่น7รูด7มี71 72 75 78 79จ้า สำหรับรอบบ่ายจ้ะรอบบ่าย2 1รูดจ้ารอบบ่าย2 1รูด2มี20 25 26 27 28จ้ะ เด่น1รูด1มี12 15 16 17 18ตัวเด่นตัวเน้นจ้ารอบเช้า82 85 86 71 78 79 20 27 26 18จ้ะ16 15นี่คือแนวทางหุ้นนิเคอิของวันที่8เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้าแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดหมดในแอดจอยกราบขอโทษขออภัย PPFC ไว้ด้วยเนาะจ้า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่หรือว่า FC เก่าเนาะจ้าฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มาขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนจ้า สำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า